สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักนะครับ เจ้าตัวเครื่องบินขับไล่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับที่คิดว่ามันน่าสนใจมากๆครับ และเป็นเครื่องบินที่ถือว่าน่าจับตามองครับ และเป็นเครื่องบินที่เราอาจจะเอื้อมถึงและนำมาประจำการในกองทัพอากาศก็ได้ หากเราไปไม่ถึงฝันนั่นก็คือ F สามสิบห้า นะครับ ซึ่งมีข่าวนะครับว่าเครื่องบินตัวนี้เนี่ยนะครับหรือว่ารุ่นนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมได้มีการเสนอให้กับกองทัพอากาศอีกด้วย แต่กองทัพอากาศเนี่ยนะครับเขาปัดตกเพราะว่าเขาอยากได้เจเนอเรชันที่ ห้า นะครับ แต่ในเมื่อมันไปไม่ถึงฝันจริงๆ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักและก็มาดูกันครับว่าเจ้าตัวเครื่องบินขับไล่รุ่นบล็อก เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสอง เนี่ยนะครับมันมีดีอะไร ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ในเจเนอเรชันที่ สี่จุดห้า นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวเครื่องบิน F สิบหก เนี่ยนะครับมันอยู่คู่กับคนไทยมานานและอยู่คู่กับโลกเราของเรามานานนะครับ เพราะว่าในโลกของเราเนี่ยหลายชาติเลยนะครับท่านผู้ชมที่มีประจำการเครื่องบิน F สิบหก ซึ่ง F สิบหก เนี่ยนะครับมันเริ่มตั้งแต่ F สิบหก Falcon F สิบหก เอ บี F สิบหก ซี ดี แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ เป็นทศวรรษที่ เจ็ดสิบ แล้ว และปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็ได้มีการอัปเกรดเป็น F สิบหก วี นะครับ แล้วก็ได้ถูกพัฒนาต่อยอดมานะครับสำหรับบริษัท Lockheed Martin เป็น F สิบหก Block เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็น F สิบหก รุ่นแรกครับที่ผลิตขึ้นในโรงงานที่ Greensville โดยในรุ่นใหม่นะครับได้มีการปรับปรุงโครงสร้างของ F สิบหก Block หกสิบ รุ่นก่อนหน้า ให้มีอายุการใช้งานมากกว่าเดิมครับเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง พร้อมทั้งปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ โดยที่รุ่นบล็อก เจ็ดสิบ นะครับท่านผู้ชมใช้เครื่องยนต์ General Electric รุ่น F หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ส่วนบล็อก เจ็ดสิบสอง ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney รุ่น F หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า นะครับ และยังมีถังเชื้อเพลิงภายนอกติดอยู่ข้างลำตัว เพื่อเพิ่มพิสัยในการปฏิบัติการอีกด้วยครับท่านผู้ชม ส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเจ้าตัว F สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง นั้นจะคล้ายคลึงกับเจ้าตัว F สิบหก วี ครับ อาทิเช่นห้องนักบินที่มากับจอภาพแบบ Center Penetrable Display คอมพิวเตอร์ควบคุมการบินรุ่นใหม่ครับ พร้อมกับระบบอินเทอร์เน็ตที่มีบัสสูง เพื่อรองรับการรับส่งข้อมูลครับ ระบบหลีกเลี่ยงการชนพื้นดินอัตโนมัติ หรือ Automatic Ground Collision Avoidance จี ซี เอส รองรับระบบอาวุธรุ่นใหม่ๆครับ ติดตั้งกระเปาะชี้เป้า และติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรดครับท่านผู้ชม หรือว่า ไอ อาร์ เอส ที ระบบ จี พี เอส นำทาง ระบบ Autopilot ที่มากับระบบนิรภัย พร้อมกับระบบหลีกเลี่ยงการชนพื้นดินอัตโนมัติ และชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันตัวเองจากอาวุธปล่อยนำวิถีครับ และนี่ครับก็คือเจ้าตัวศักยภาพของเจ้าตัว F สิบหก block เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง นะครับ ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชม และยังไม่หมดเท่านั้นครับ เจ้าตัวระบบเรดาร์ของเจ้าตัว F สิบหก block เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสอง เนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบ เอ อี เอส เอ รุ่น Northrop Grumman เอ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสาม Scalable Agility Beam Radar เอส เอ บี อาร์ ช่วยนักบินตระหนัก เพื่อช่วยนักบินเนี่ยนะครับ ตระหนักถึงสถานการณ์ของการรบโดยรอบ อีกทั้งยังทำให้ F สิบหก เนี่ยนะครับ ปฏิบัติการได้ยืดหยุ่นหลากหลายภารกิจในทุกสภาพอากาศ ด้วยการมีเรดาร์ที่ไฮเทคเทียบชั้นกับเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ ห้า อย่างเช่น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู และระบบเรดาร์แจ้งเตือนภัยแบบ Digital Radar Warning Receiver หรือ ดี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ที่ออกแบบ interface ให้ทำงานร่วมกับเจ้าตัวระบบเรดาร์ เอ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสาม ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับท่านผู้ชม ทั้งหมดนี้ครับจะทำให้ F สิบหก block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง สามารถปฏิบัติการอยู่ได้นานถึงปี สองพันหกสิบ เลยครับ ซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่ามีประสิทธิภาพทำให้หลายๆประเทศเนี่ยนะครับสนใจอยากที่จะจับจองมาเป็นเจ้าของนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องบินขับไล่ในเจเนอเรชันที่ สี่จุดห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ถือว่ายังสามารถเอื้อมไปถึงนะครับ ถ้าใครยังไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องบิน F สามสิบห้า ได้ หรือเครื่องบินในยุคที่ ห้า อย่าง ซู ห้าสิบเจ็ด หรือ เจ ยี่สิบ ของจีนนะครับ ก็สามารถมองเครื่องบินค่ายอเมริกาที่ถือว่ามีประสิทธิภาพที่จะต่อกรกับเครื่องบินยุคที่ ห้า เลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมก็ยังมีกองทัพอากาศบาห์เรนครับที่ได้สั่งซื้อเจ้าตัว F สิบหก block เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสอง จำนวน สิบหก ลำครับ นอกเหนือจากการอัปเกรดของเครื่องบินเก่าแล้ว กองทัพอากาศสโลวาเกียครับก็ยังสั่งซื้อเครื่องบิน F สิบหก ในรุ่น F สิบหก ในรุ่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สั่งซื้อใหม่นะครับจากสหรัฐอเมริกาอีกประมาณ สิบสี่ ลำครับเพื่อทดแทนเครื่องบิน มิก ยี่สิบเก้า ครับ นับเป็นว่าเป็นการซื้ออาวุธชุดใหญ่ที่ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของสโลวาเกียเลยก็ว่าได้ครับ ขณะที่กองทัพอากาศบัลแกเรียก็ไม่ยอมแพ้ครับ ซื้อเหมือนกันเป็น F สิบหก block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง จำนวน แปด เครื่องครับ เพื่อนำมาทดแทน มิก ยี่สิบเก้า ครับ ที่ถือว่าล้าสมัยมากๆนะครับ กองทัพอากาศไต้หวันเองก็มีปัญหากับจีนนะครับ ก็มีความต้องการนะครับไปยังเพนตากอนก็คือต้องการซื้อ F สามสิบห้า นะครับ เพื่อมาถ่วงดุลอำนาจ แต่จีนก็ค้านนะครับว่าถ้าอเมริกาอนุมัติขายให้เดี๋ยวก็เจอผมแน่นะครับพี่จีนถ้าคุณขาย F สามสิบห้า ให้นะครับ ก็ไม่ได้มีการดีลกันสหรัฐก็ไม่ขายให้ครับ แต่ว่าถ้ามีสงครามก็สหรัฐก็ช่วยนะครับ ซึ่งก็ได้มีการอนุมัติขายเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้ครับ ซึ่งเป็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก block เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสอง ก็เป็นเครื่องบินรองนะครับ ตัวรองจากเจ้าตัว เอฟ สามสิบห้า เลยนะครับ ก็เป็นก็เป็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับ ใน generation ที่ สี่จุดห้า ซึ่งไต้หวันเนี่ยนะครับได้สนใจแล้วก็สั่งซื้อจาก Lockheed Martin เนี่ยจำนวนถึง หกสิบหก ลำครับ เพื่อนำมาทดแทนเครื่องบิน เอฟ ห้า อี เอฟ ครับ แล้วก็มิราจ สองพัน ที่ใช้มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับทาง Lockheed Martin เนี่ยนะครับ โดยนาย เจ อาร์ McDonald เนี่ยนะครับ รองประธานฝ่ายพัฒนาธุรกิจกลุ่มเครื่องบินขับไล่ของ Lockheed Martin เนี่ยนะครับ ยังให้สัมภาษณ์อีกว่า ในฐานะของผู้ผลิตเชื่อว่าตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับในการนำเสนอ เอฟ สิบหก ครับ เนื่องจากว่าอดีตสมาชิกสหภาพโซเวียตหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ยังคงบินเครื่องบินตระกูลมิกโกยันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิก ยี่สิบเอ็ด มิก ยี่สิบสาม หรือว่า ยู เอ ซี มิก ยี่สิบเก้า ต่างมีอายุการใช้งานที่มากแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องบินเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะล้าสมัยและก็สิ้นสุดอายุการใช้งานหรือว่าไม่สามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกนั้นกำลังที่จะหาเครื่องบินเข้ามาทดแทนนะครับ รองประธานฝ่ายพัฒนาธุรกิจของกลุ่มเครื่องบินขับไล่ของ Lockheed Martin เนี่ยนะครับ ก็ได้กล่าวต่อว่าเครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเอ็ด Fishbed ที่สร้างในปีทศวรรษที่ หกสิบ จำนวน สามร้อยแปด สามร้อยสี่สิบแปด เครื่อง ยังคงประจำการอยู่รวมถึงสมาชิกนาโต้บางชาติ ที่เข้ามาใหม่นะครับในนาโต้เนี่ยนะครับ อย่างโครเอเชียโรมาเนียเนี่ยนะครับ ยังมีการใช้มิก ยี่สิบสาม ฟลองเกอร์ ที่เปิดตัวและสร้างในปีทศวรรษที่ เจ็ดสิบ จำนวน สองร้อยสิบสี่ เครื่อง ยังคงใช้งานอยู่ในกองทัพอากาศของประเทศต่างๆนะครับ อย่างเช่นแอฟริกา แองโกลา และเอธิโอเปีย ซึ่งนายแมคโดนัลด์ได้กล่าวอีกว่านะครับสำหรับบางประเทศที่ใช้ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับ สามารถทำหน้าที่เป็นก้าวสำคัญของการไปเครื่องบินขับไล่ล่องหนอย่าง เอฟ สามสิบห้า ได้นะครับ เนื่องจากว่าเพนทากอนเนี่ยก็ได้มีการควบคุมการขายออกต่างประเทศนะครับ อย่างเข้มงวดในส่วนของ เอฟ สามสิบห้า และอนุญาตให้เฉพาะกลุ่มพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับที่สามารถ สั่งซื้อหรือว่ามีครอบครอง เอฟ สามสิบห้า ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะปกปิดข้อมูลนะครับสำหรับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับของเจ้าตัว เอฟ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ ประเทศนะครับที่จะสามารถใช้ เอฟ สามสิบห้า ได้นะครับ ก็ต้องเป็น ประเทศสมาชิก นาโต้หรือพันธมิตรครับที่เชื่อถือได้มากที่สุดครับ ไม่ใช่ทุกประเทศในโลกครับที่จะสามารถครอง เอฟ สามสิบห้า ได้ และนั่นอาจเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยนะครับอาจจะมองด้านนโยบายทางการเมืองนะครับ ยังไม่ได้เป็นพันธมิตรนะครับในระดับนั้นกับสหรัฐนะครับ คือเขาอาจจะมองในเรื่องของการเมืองนะครับ หรืออาจจะเป็นแค่นโยบายทางทหารของพวกเขานะครับ หรือว่าอเมริกานะครับ มันก็ยากครับที่เราจะมาจาก มิก ยี่สิบเอ็ด ไปสู่ เอฟ สามสิบห้า โดยตรงนะครับ เราก็ต้องวางรากฐานจาก F สิบหก เป็นเส้นทางสู่ เอฟ สามสิบห้า ที่สมบูรณ์แบบ อันนี้ อันนี้นายแมคโดนัลด์เขากล่าวนะครับ ซึ่งเป็นรองประธานของ ล็อกฮีดมาร์ตินเนี่ยนะครับ ซึ่ง การที่เราได้ใช้ F สิบหก ก่อนแล้วก็ไป เอฟ สามสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะการได้รับความคุ้นเคยกับ กับเครื่องบินของสหรัฐ และเมื่อกลายเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้นะครับ สำหรับอเมริกาแล้วขั้นตอนต่อไป ในการมี เอฟ สามสิบห้า ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมา ยืดเยื้อกันเลยนะครับ ก็ไม่ ไม่ง่ายก็ไม่ยากนะครับที่จะได้เครื่องบินในยุคที่ห้านะครับ ก็สหรัฐอเมริกาขายให้อยู่แล้วนะครับทั้งนี้นะครับเชื่อได้ว่าเครื่องบิน F สิบหก block เจ็ดสิบ ทับ เจ็ดสิบสอง และเครื่องบิน เอฟ สิบหก วี จะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ มีมาตรฐานครับ แล้วก็อยู่กับกองทัพอากาศในหลายๆชาติไปอีกได้หลายปีครับ รวมทั้งการอัปเดตที่ทันสมัย ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ไม่สูงมาก รองรับอาวุธยุคใหม่ๆ ได้หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น อาวุธนำวิถีการระเบิดทิ้งระเบิดต่างๆนะครับ ก็สามารถมีใช้ได้ และก็ระบบในส่วนของเรดาร์นะครับ ระบบชี้เป้าและป้องกันตนเองนะครับ มันก็สามารถที่จะ ใช้งานได้หลายปีนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีเทคโนโลยีที่สูงและก็ทันสมัยอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งเจ้าตัว F สิบหก เนี่ยนะครับ ในฐานะยอดเครื่องบินขับไล่เนี่ยนะครับ ก็เป็นเครื่องบินที่ถือว่าเป็นเครื่องบินยอดเยี่ยมนะครับ ข้ามกาลเวลาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตเนี่ย Lockheed Martin อาจจะพัฒนาไปอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมนะครับ ก็ นี่แหละครับก็คือ เจ้าตัวเครื่องบิน F สิบหก block เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าทรงอานุภาพและมีประสิทธิภาพมากับระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ รวมถึงระบบต่างๆนะครับ ระบบอำนวยการรบต่างๆ ก็ยังถือว่าทันสมัยนะครับท่านผู้ชม อ่านะครับ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารครับที่ Thai Militaty Weapons นะครับนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับกองทัพอากาศนะครับ ถ้าผมมองนะครับ นอกจากเจ้าตัวเพนนะครับในรุ่นของ อี เอฟ และก็ ราฟาเอลนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเครื่องบิน Eurofighter นะครับ ซึ่ง เราก็มีโอกาสที่จะ เอื้อมถึงนะครับสำหรับเจ้าตัว F สิบหก block เจ็ดสิบ ทับ เจ็ดสิบสอง เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบิน Generation สี่จุดห้า ก็เทียบเท่ากับ Rafale นะครับ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าให้สั่งซื้อ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็แต่ว่า เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็อยู่ในขั้นตอนการฝึกบินนะครับ การทดลองนะครับ ก็ท่านใดชอบเครื่องไหนนะครับ ถ้าเราไม่ได้เจ้าตัวเครื่องบินในฝันของเรานะครับ ท่านใดท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ กองทัพอากาศได้เครื่องอะไร หรือสนใจเครื่องไหนก็เม้นไว้นะครับเผื่อแอดมินจะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.